โอ้ยผุนพี่น้องโอ้ย นี่ครับ นี่ครับเพิ่นโอ้ย ขาแข้งครับพี่น้องเอ้ยมื้อนี้ขึ้นครับเลย คุณครับเห็นบ่เต้นนงนงนงเลยครับ
เบิ่งเด้อ
โอ้ยเต้นนงนงนังเลยครับ นี่ครับพี่น้องเห็นบ่ พุ่นพุ่นโอ้
สวัสดีครับพี่น้องมื้อนี้บ่าวน้อยก็สิพาพี่น้องมา ยามแพกะแยงเขียวนะครับพี่น้องกะแยงเขียวดักกบดักเขียดนะครับนี่ในลุงเพิ่นครับบ่าวน้อยเห็นไฟเพิ่นมายามนะครับปีที่แล้วบ่าวน้อยมายามเนาะ นี่แหละครับพี่น้องมาครับพี่น้องมาลุ้นเบิ่งนำกันครับ ว่าจะติดหลายปานใดเนาะครับนี่ผ้าขะแยงเขียวดักกบดักเขียดครับ ไปครับพี่น้องไปรับชมด้วยกันเลยครับ
มาเกี่ยวเขาใกล้ๆเพิ่นบ่าวน้อยก็เลยได้ถ่ายพี่น้องเบิ่งเนาะ ปีนี้บ่าวน้อยก็มาเห็นเพิ่นมาพอดี บ่าวน้อยเลยขอเพิ่นถ่ายอีกคือเก่านะครับ
ขายขายโล
นี่ครับ นี่ลูกชายเพิ่นก็เฮ็ดคือบ่าวน้อยคือกันเด้อครับนี่ พี่น้องท่านใดที่เขามาเบิ่งครับเพิ่น ชื่อช่องเพิ่นชื่อหน้าหมานสไตล์นะครับ เพิ่นมาเฮ็ดวิถีแบบบ้านๆคือบ่าวน้อยคือกันนะครับ ก็ฝากไปติดตามเพิ่นนำเด้อครับนี่ ลูกชายของลุงเพิ่นนะครับ นี่นะครับวิธีแบบบ้านๆครับพี่น้องนี่ภูมิปัญญามื้อนี้ บ่าวน้อยพามาลุ้นนำเพิ่นเพิ่นตักผุดผาดผุดผาดเลยครับโอ้ยเพิ่นพี่น้องโอ้ย นี่ครับ นี่ครับเพิ่นโอ้ย ขาแข้งครับพี่น้องเอ้ยมื้อนี้ขึ้นครับเลย คุณครับเห็นบ่เต้นนงนงนงเลยครับ คุณครับ นี่ครับ นี่นะครับพี่น้องเอ้ยภูมิปัญญาชาวบ้านครับ นี่
ส่งตลาดตัวมือเลย
ปีนี้บ่าวน้อยมาอีกแล้วครับ
ส่งตลาด
แม่นเห็น ทางลูกชายเพิ่นทายเพิ่นก็อันนั้นนะครับปีนี้ <laughs> บ่าวน้อยก็เพิ่งมาถึงนะบ่าวน้อยก็เลยถ่ายให้พี่น้องได้เบิ่ง บรรยากาศการ จับ เขียดครับ
เบิ่งเด้อเบิ่งเด้อ
โอ้ยเต้นนวงๆนังเลยครับ นี่ครับพี่น้องเห็นบ่ พุ่นพุ่นโอ้ย ครับพี่น้องเอ้ยพุ่น
มันคือชั่วมือละผู้ใดเด้
โอ้ย นี่นี่นี่ฝูงนี่ฝูงนี่ครับ นี่นี่ฝูงนี่เห็นบ่พี่น้องพุ่นเต้นนงนังนังนังเลยโอ้ยเพิ่นย่านมัน บ่ทันนะครับ
ตัวมันได้ก็เอาตัวมันได้ก็ปล่อย
อืม ครับนี่
มันขึ้นมาใหม่
คราวเดียวแป๊บเดียวครับ นี่ครับ
ตัวบ่ได้ก็แล้ว
พี่น้องท่านใดที่เบิ่งคลิปบ่าวน้อยตั้งแต่ ปีที่แล้วก็น่าจะ จำกันได้อยู่นะครับนี่ ลุงอันนั้นเนาะ นี่ครับแถวบ้านเพิ่นเอิ้นพอ พออันคูดอนนะครับ แถวบ้าน บรรยากาศกับพี่น้องเอ้ยม่วนครับ <laughs> บ่าวน้อยมาเกี่ยวเขา นี่ครับ บ่าวน้อยจะถ่ายเอาแบบ เรียลไทม์เลยนะครับนี่ บรรยากาศครับ ไปเรื่อยๆครับพุ่นอุ้ยกล่องบ่าวน้อยมัน ยามกลางคืนนะครับพุ่นเห็นว่าเต็นมัน เลยครับเขียดโม่ครับเขียดอีโม่
กบมัดสุดเนี่ยกบ
นี่ครับ กบเบิด
มัดสุดเนี่ย อยากที่ขึ้นขึ้น
มาถ่ายบ่ทันนะครับพี่น้อง <laughs> ช่วงเพิ่นอันนั้นบ่าวน้อยก็บ่ได้มาพ่อเถื่อ นี่ครับโอ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว มึงมึงมึงพี่น้องคุณเห็นบ่ พุ่นเพิ่นลุงเพิ่นเผาเด้อครับมันย่านมันบ่ทัน
อย่างบ่ทันมัน
เพราะว่าถ้าบ่าวน้อยไปมันตื่นนะครับ นี่ครับ อู้นี่นี่นี่เพิ่นตักบ่ รุดครับนี่ตัวบักใหญ่นึง นี่เขียดอีโมครับนี่ นี่ครับตักกะมาเออ นี่ครับตุ่มใหญ่ อืม เด้อครับพี่น้องเอ้ยลองเฮ็ดเบิ่งเด้อครับนี่หน้าเขาครับพี่น้อง
สามร้อยกว่าเมตรเด้อเฮ็ดนี่
เออ
ความยาว
ครับนี่เพิ่นว่าสามร้อยกว่าเมตรครับ
แต่ว่าคันสิเฮ็ดคักๆก็แค่ก็ยังหลายอยู่
<laughs>
แค่ยังทำอยู่ได
ครับ
หาหกไม้อยู่แค่
โอ้
ซื้อซุปี
นะครับ นี่ครับ มื้ออื่นบ่าวน้อยก็จะได้มาเกี่ยวข้าวให้เพิ่นนะครับมื้อนี้เพิ่นเลย
เออคันไม่เกี่ยวเขาทั้งคืนคักเลย
ครับ
เกี่ยวเขาทั้งคืนคักเลย
อืมถ้ามีโอถ้ามีโอกาสยามแลงก็จะได้ถ่ายอยู่ดอก
แป้ง เออเยี่ยมแรงกันต้องเกี่ยวเขาเยี่ยมแรง
เดี๋ยวจะได้อัปเดตให้เพิ่นเบิ่งใหม่นะครับ
คัก
นี่ให้พี่น้องได้เบิ่งนี่ครับจะสุดแล้วครับ เอ้ย นี่ครับ
จุงก็ขึ้นจับมวนแล้ว
อืม
ผมตัวใหญ่
นี่ครับพี่น้องเห็นไหม เขียดอีหมูนะครับ
โอ้กล่อง กล่องโอ้โอ้ไปตู้ถือมาแบบน้ำเนาะ
ครับ
พอจะกล่องคือแจงข้าวเสียมีหมอแบบจน
<laughs>
มัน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 อย่างหมอแบบมันก็เลยมืด
ครับมันต้องถ่ายให้เพิ่นให้เห็นนำเพิ่นบ่เห็น นี่นะครับพี่น้องเขียดอีโมนะ บ่าวน้อยเพิ่น
ชุดแรกใช้ไฟเขียวมันไม่ได้หกแสนกว่าหรอก
แม่น เห็นเพิ่นได้หลายวิวอยู่ นี่ครับ ฝากนำเด้อส่องเพิ่นซื้อส่องลูกชายเพิ่นก็คือ หน้าหมานสไตล์นะครับ เอาไปกดติดตามเพิ่นได้นะครับเป็นวิถีพื้นบ้านคือกันนะครับวัฒนธรรมพื้นบ้านนี่ยังเนี่ยประมาณนี้แหละครับบ่าวน้อยเขาไปเบิ่ง เพิ่นอยู่ติดตามเพิ่นอยู่คือกันนะครับ เอฟ ซี เขามาเบิ่งนะครับที่มารับชมช่องบ่าวน้อย บ่าวน้อยก็ขอขอบคุณหลายๆนะครับที่เขามารับชม นี่ครับบรรยากาศยามค่ำคืน บ่าวน้อยมาเกี่ยวเขาอยู่ไกลๆดอก นี่ครับบ่าวน้อยได้เห็นเพิ่นขี่รถมายามนะครับ เดี๋ยวถ้าบ่าวน้อยบ่ทันได้ลงตอนนี้ มื้ออื่นเช้าบ่าวน้อยจะมาถ่าย อันแพให้เบิ่งนะครับ <laughs> แต่คงจะมาบ่ทันตอนเพิ่นมา มาตักดอก <laughs> เพราะว่าเพื่อบ่าวน้อยจะ นำรถออกมาเกี่ยวเขานะครับ
มันเคยงูอย่างนี้
ตัวนี้งูอย่างเนาะพี่น้องเห็นบ่
ตัวต่อใต้งูตัวนี้
โอ้ยครับนี่อันตรายครับเพิ่นว่า
หางหางหางกุดได้นั่น
อุ้ย โอ้ยหางกุดเนาะแม่น
หางกุดออนนี่ละนี่มันหางกุด
นี่ครับ พี่น้อง
ออกบ่ได้เด้นั่น ออกบ่ได้
นี่นี่นี่ นี่
เอองูกระดิ่งมันอยู่เหรอ
นี่ลุงลุงนะครับ
เป็นงูกระดิ่งมันอยู่เหรอเขาว่าต่อใต้ที่เขาว่า
ตายแล้วน้องหางกุด
เออ
นี่ครับ
มันเป็นได้
นี่ครับพี่น้องน้องสาเก่าครับ พี่น้อง <laughs> หลายๆท่านจะจำได้เนาะ ต้องวิ่งให้เร็วครับพี่น้อง <laughs> ว่าท่านบ่าวน้อยจะถ่ายทั้งข้างให้เบิ่งอยู่ดอกมันผู้ค้าปลาเขาเพิ่นบ่าวน้อยเลยเลียนบ่ ได้นะครับไปเหยียบเขาเพิ่นพุ่นเต้นออกกับป้องนั่นครับ
คู่มือนี่คันได้เกี่ยวเขาเอาให้กินคักเลย
ครับ
แป้ง
นี่ครับพี่น้องจะเบิ่งได้บ่าวน้อยได้เกี่ยว เพื่อบ่าวน้อยอัปเดตเนาะก็กดติดตามไว้เด้อครับนี่ภูมิปัญญานะครับนี่ เฮ็ดง่ายๆเพิ่นว่า
เฮ็ดง่าย
ครับนี่เอาไปลองได้เด้อครับพี่น้อง โอ้เต้น เสียอย่างเดียวเนาะกบบ่บ่คือปีก่อนเนาะ
กบมันไปถึงหัวปี
อืม
กบปีนี่ก็ได้หลายเลยนะขึ้นหมดแรกหมดสุดเลยกบ
ครับ
มีแต่เขียนหมู่ต่อไปนี่ เก็บที่หน้าของขึ้นก้นหมู่
อืม
เก็บที่หน้าของกบ
เขียนจะหน้าวังหันเห็นเนาะวังหันเห็น ตอนอ้ายเพิ่นถ่ายเนาะเพิ่น ก็ บ่ได้มานะบ่าวน้อยก็ติดธุระ หลายๆอย่างครับ นี่นะครับ จังว่าเขาไปติดตามเพิ่นเบิ่งได้อีกสองทางหนึงครับ น้าหมานสไตล์นั่นล่ะนะประมาณนี้ละบ่าวน้อยพิมพ์นะครับฝากน้ำเพิ่นน้ำเลยครับพี่น้อง ฝากส่องเพิ่นน้ำส่อง ลูกชายของลุงเพิ่นล่ะครับ เป็นอ้ายชายของบ่าวน้อยเพื่อนฮู้จักกับเพิ่น
มื้ออื่นยังเสาร์ลงไปก่อน
น่าจะเป็นของอัน อันนั้นมั้งแม่เสียลุย แม่เสียลุยแล้วก็เจ๊บาง
อืม
ถ้าถ้าเพิ่นถ้าอันของน้องเพิ่นบ่ขึ้นมาก็ ถ้าน้องเพิ่นบ่เกี่ยวก็คงจะเป็น ของอันลุงล่ะก่อนหมู่ อืมต่อจากเพิ่น
อืม
ก็จะบ่ บ่สวยดอกถ้ารถบ่เป็นหยัง
มื้อนี้แล้วของ นางหอยไปเศร้าบ่
คือสิแม่นถ้ารถเพิ่นย้านเพิ่นพอละ
เมื่อยเนาะ
แม่นเมื่อยมื้อนี้แล่น ทำไมมีเห็นบ่อัน โอ้ย นี่ล่ะพี่น้องเอ้ยวิธีบืนบ้านหาอยู่หากินครับ <laughs> บ่าวน้อยก็มาคือกันครับ นี่เด้อครับบ่มีท่านมีนะครับนี่ เอาเทเพิ่นเบิ่งมึง นี่ครับ เขียดอีโมครับตัวใหญ่อยู่เด้ครับนี่ อุ้ยครับ นี่ได้เป็นโลอยู่นะครับ นี่ครับ นี่สวยๆงามๆเลยครับ
มันเหงาอยู่ วิ่งอะไร
พูดรถเบาหน่อยเกี่ยวเขาอยู่บุญครับเห็นบ่ไฟกระพริบกระพริบอยู่นั่นนะครับเพิ่นเอาเขาขึ้นมา เอาล่ะเนาะครับพี่น้องก็มาถึงช่วงสุดท้ายบ่าวน้อยก็ขอฝากนำแหน่ครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้บ่าวน้อยนำแหน่ครับเพื่อสิบ่ได้พลาดคลิปใหม่ๆครับ
เอาละเนาะครับพี่น้องก็มาถึงช่วงสุดท้ายบ่าวน้อยก็ขอขอบคุณหลายๆนะครับพี่น้อง เอฟ ซี สุผู้สุคนที่เข้ามารับชมช่องบ่าวน้อยบ่าวน้อยก็ขอขอบคุณหลายๆครับ เอาเป็นว่าคลิปนี้บ่าวน้อยสิขอจบไว้ที่เพียงเท่านี้ครับ เจอกันคลิปหน้าครับพี่น้อง สวัสดีครับ